กรรมความเพียน5ครั้งที่5วันที่26พฤศจิกายนพุทธศักราชส5 6 7สวัสดิศิลารหัส167อรหังสมาสัมพุโพภะควาพุธทธังภะควันตังอภิวาเทมิ ดาวาคาโตะพระขาวตาธรรมโอธรรมังธะมาสามาธิสุปฏิปโนพระขาวโตสาวกสังโฆสังฆังนรรมามิบัดนี้วันที่ พฤศิกรกายนพุทธศักราชสอง7เป็นวันที่5ที่ข้าพเจ้านายสวัสดิ์ศิลาราดหนึ่งหเจ็ดขอถวายเสียงสวดไทยสาธยายพระสูตรพระปร,ะริศและมุนต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติละลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบวสวโสย่างต่อเนื่องด้วยเถิดสาธุ सुग्छन दिवता सत्तम मुनिराजस सुन सखमु सखे कामे चेक किशिखर चंदली विमे दीपे चा तरव हने हा เกฮาวตุมหเเขเตหุมาจายันตุเทวาชลธาลวิสเมยยะขะคันทพะนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวะราวะจันังสาธโวเมสุทันตุธรรมสวนา

Putang saranang kaca, mitam mang saranang kaca, misang kang saranang kaca, mitu tiam pi putang saranang kaca, mitu tiam pi tam kaca, sang kaca, putang kaca, mita tiam pi tam kaca, mita kaca, mi. dime saaranang anjang kutha me sararanang ngo ete nasa cewace naso dime hontu sapat natime saaranangangkannya thamu me saaranang ngo ete nasa cewace naso dime hontu sapat natime saaranang annya sang ko me saranaang ngorang Wame suang ik kangng samaang bak sake suwiharate kapi wattu seming Mahawane Mahata piku sang keak saking pencau matehe piku satehe sape hewa hantehe rasahi carokak satu เทวตาเยปุยนาสันนิปติตตาหงเถียภควันตังทัศนายภิกขุสังขันจะอาตะโคจตุนังสุทธาวสกานิยะนิกานังเทวานังเอตะทาหูสีอายังโคภะคะวาสักเกสุวิหารเตกะเปรละวัตุสมิงห์อํ มหาวเนะมหาตาภิกขุสังเขนัสทิงปัญจมาเตหิภิกขุสตเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสศหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนเติภาวันภาขวันตังทัสนายาภิกขุสังฆันจะ ยันนูนามยัมปีเยนาพักาเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาพักาวโตสันติเกปัจเจกคาถาพาเสยามาเตอัทโคตาเทวตาเสยถาปีนามาพลาวา Puriso saman pahang pasaraya pasaritangwa tang pahang samiseya eva meva sutha wa sesu so, antara hita pakwato purato patura hang su ada kota dewata pakwantang api เทตวาเอกมันตังอัตถังโสเอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาถังอภาเสมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายะสมะคตาอะคตรามะอิมังธัมมสมยังทักจิตาเยวะ อปาราชิตาสังขันติอัฏโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสสิตรายพิฆวสัมมาทหังโสจิตตังอัตโนอุชุกมสังตังสุสารถีวาเนตานิขะเหตวาอินทริยานิรักขันติ อันทิตาติอาตาโคอปาราเทวตาพระขวโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเชตวายขีลังเชตวาปลิคังอินทะขีลังโอหัจจะไม่มีชาเตจรันติสุทาวิมาราจักุมตาสุทันตาสุสุขานาคาติ อาตะโคอปปาราเทวตาภะคะวาโตสันติเกอิมังคาทั้งอาพาสิเยเกจิพุทธังสระนังคตาเสนัเตคัมสันติอาปยะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติเตอาตะโคภควาภิกความันเตสส เยปุ้เยนะ้พิกเวทะสัตว์โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนเตะตถาคตังทัศนายพิกุสังขันจะเยปิเตพิกเวอหิสุงอติตามท่านังอะราหุนตหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะวันตานังเอตาปรามยเยวะ เทวตาสันนิปติตาอหิสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกเวภวิสันเตอนาคตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเนตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา วิสันติเศยยะธาปิไม่หังเอตระหิอาจิกขิสามิพิกเวเทวกายานังนามิเนกิตายิสามิพิกเวเทวกายานังนามาเนเทสิสามิพิกเวเทวกายานังนามิตังสุนาธาสาธุกัง มานาสิกโรธาพาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภาควาโตปัจจโสสุงภาควาเอตทะโวจะสิโลกะมโนกัสามิยัตถะคุมมาตัสสิตาเยสิตา คิริคพรังพระหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวะสันลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนาโสมนาสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาพิโยปัจจสเตยะตวะวเนกาปิรวัทเวตตัวอามัน ตยิสัทถะสาวกีศาสเนาเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิฆวเตจาอาตปะมะพระกรุงสุตวาพุทธสัาสนังเอตัมปตุระหุยานังอมนุสสามนุสสานาทสนังอเปเกสัตมัตถะทัขุง sahad sang adha sataring satang yege sahad sanang amanu sa namad tasung ap bege nan tamad thakung tisa sabha puta ahung sat tan ca sabhang abhin ya ayak wawak jitawana jaguma tatoa m a n t a a t a s a w a e sasene พระเตเทวกายาภิกันตาเทเตวิชฌานาถาภิกโวเยโหังกิตตายิสามิคิราหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสชาวัยยฆภูมิมากปิลวตฺตวาอิทิมนโตชุติมนโตวนวนโตยสสิโน <c oughs> โมทามนาพิกขะมุงภิกขูนังสมิติงวานังชาสหัสสะเฮวะเฮมะวะตายะขานานัตตาวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสีโนโมทามนาพิกขะมุงภิกขูนังสมิติงวานัง Tata hirati sahatsa, yakana natawan nino, Iti manto, syuti manto, wanawanto, yasasino, Motamana apikamu, pikunang, semitingwanang, Iti tesora, sahatsa, yakana nino, Iti manto, syuti manto, โนธรรมาณะภิกขามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะคานานตะวันีโนอิทธิมันโตูชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนโมทนรมาณะภิกขามุงภิกขูนังสมิติงวนังภุมพิโรราชาค اه ิโกเวปุลลสสานิเวสานัง ิโยนังสัตสาหสังยกานังปะไิรูปะสติคุมพิโรราชคหิโกโสปะคัสามิติงวะนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตะโทปะสาสติคันทับพานังอธิปติมหาราชายาสัตสีโสปุตตะปิตัสภะหโว อินทามามหพลาอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันตยะศสิโนมวันทามนาพิกามงพิกูนางสมิติงวนังทักขีนั่นจะที่สังราชาวิรุณหัตัปัสสะสตีภุมพันธานางอาิปติเตมหาราชายะสิโสพุทธาเปตสัพหะวัวอินท่า นามาภะมหัพะลาอิติมันตัวชุติมันตัววันนวันตัวยะสสิโนมนธมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปัชิมันจะที่สร้างราชาวิรูปะโคปัสสตินาคานังอธิปติ มหาราชายาสัตสีโสผุ้ตะปิตัสสะพะหัวอินทานามามาห์พะลาอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัตสีโนมูนธามานาภิกขะมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุตารันจติสังนาชาปุเวโรตปัสสะตติยขานังอธิปติมหาราชายสัตสีโสปุตเปตัสสะพะหะอินทานามามหาภลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสีโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง Purima tisang tata rato, takinina wiru hako. Pacimina wiru vi, bako, kuwero kuterang tisang, Jatarote maharaja, samanta อัทังสุวเนกะปิลวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสาทากมายากูเกนทูกูตเตนทูวิภูจะวิภูโตสหาจันทานโนกามาเสโทจะกินนุมันทูกินมันทู นิมันทูจะปานโทปมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิกิตาเซโนจะคันทพโนโรราชาชนสะโพอาคูปัญจสิโคเจวาติมพารุสุริยวัต ชะสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทพาสหราชูพิมวนทันทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาครูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัดชกาสัมภัสสตาราครูปายาคาสหยาติพิยานุมา Muna tata ratha ca akuna kaya satsino, Irawan no maha nako, Sopaka samiting wanang, Ye nakara se saha-saharante, Tipa tica อิตาระสุปันนาอิติเตสะนามังอาภายันตทานาคาราชานามาสิสุปันนาโตเขมะมะกะสีพุตโตสันนะหิวาจาหิอุปวะหิยันตานาคาสุปันนาสาระมะกังสุพุทธัง ชิตาวเชระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวาเสเตอิทิมันโตยะสัตสีโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคาสะเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนาโมจีสหสตัญจะ อาลิปุต,ตานางังสัพเพเวโรจานามกาสันนายตวา่าพาลิงเสนงังราหูพัามุป,ปาคมุงสมยโยธานิพัฒนเตภิขุนงังสมิติงวนงัง าโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตทาคมูวารุณาวารุณาเทวาโสมูยะยะสาสาสาหาเมตาการุณายะกายิกาอาคูเทวายะสัสิโนสทะเสเตทะสัทธากายสัพเพนานัตวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตววันนาวันตยสัตสีโนมวันธัปมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังเวณทูจะเทวาสหายิจัสอาสมาจะตุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทามคูปุรคกิตาสุริยสุปนิสาเทวา สุริยมะคูปุระคิตานัคตานิปุระคิตวะอาคูมันทาวะลากาวาสุนังวะสาวเสตโทสโกปะคาปุรินทัตโททัเสเตทัสัทากายาสัพเพนานัตวันนีโน กิตติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสีโนมวรธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังอะทาคูสหะคูเทวาสะรมักกิสิการิวะอริตักกาจารุชาจะอุมาปุพานิพาสีโนวารุนาสหธรรมาจะ กาจะานิชกาสุเลยะรุจิราคูอาคูวะสวานีสีโนทัศเตทัสัทกายาสัพีนานัตวานีโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนมนมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหสมานามนุสสนามนุสุตตมนาคิตถาปัตุสิกาอาคูอาคูมโนปัตุสิกาอัตาคูหาระโยเทวาเยจาลุหินตาวาสิโนปะระคขามหาปะระคขาอาคูเทวายาสัตสิโน ท่เตทษฐสท่ากายาสัพเพนานัตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตววันนาวันตยาสัสสีโนวอนทามนาภิกขมุงภิกขูนังสมิติงวันังสุกากรุมาหานุราคูเวคานาสาสหาอุทาตคัสยา อาฮาปาโมคคาคุเทวาวิจักขนาสัทธมัตตาหารัชษามิสกายะยาสัสีโนธานายังอาคาปัชุนโนโยทิสาภิวัตเตีทัเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสีโน มนธรรมนาภิกขมุงภิกขูนังสมิติงวนังเขมิตาสุติตุสีตาเยมากัตถกายะจะยาสิโนสัมพิตากามารเศรษฐาชุตินามาจะอาสาวานิมานารติโนอาคูอาทาคูปารานิมิตา SETE ANTHA SATHA KAYA SAPHE NANATTA VANNINO ITTI MANTO CHUTI MANTO VANNA VANTO YASATZINO MO ANTHA MANA PIKAMUNG PIKUNANG SAMITINGWANANG SATETE THEWANI นามนวะเยนะอาคันชุงเยจันเยทัสทิสสะสาทิสสะสหะปวุทธาชาติมัคคีลังโอคาตินะมานาสวังทักเคมุคาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุขัมมาปรมัตโตจัปุตาอิทิ มาตัวสหสันนิษกุมารติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสัพพมลกานังมหาพัหมะพรหมาพิจตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเศรษะ Isera aku pake kawasa wadinoa de sanjamat sato aka a prito pariwari to te jasa pe pik kante sintete wa sa mara sina pik pasa kana sa manhiyang itakan ทพัทธะราเขนะพันธมัตถุสมัญตาปริวะเรธามาโวปุญจิตจิตทากุกินางอิติตัทธามหาเสโนกันนาเสนังปะอเปสหิเยปานินาตารามหาจัก สรังกตวานะเพรวังยาธาป่าปุสโกเมโคทนยันตัวสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตเตีสังกุทโธอาศัยังวเสตันจะสัพังอภินญาญาวาวัคิตวานาจักขุมะตัตโตอามันตยี สัทธาสาวกเกศาสนาเตระมาเสนาภิกันตาเตวิชานาถวิกภิกขโวเตจะอัตบปะมะกะรงสุตวาพุทธสัสสานังวิตรากิหิปะกามุงเนสังรมัมปี อินทยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัตสีโนโมทันติสหทูเทหิสาวกติชนิสุตาติท